สกีบกค่ะ
พี่จะเอามาทรมานผมหรือเปล่าครับ
สกีบกนะคะค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราจะเชิญนะคะผู้ร่วมแข่งขันทั้ง4ท่านขึ้นบนเวทีนะคะ เชิญเลยค่ะทั้ง4ท่านเลย
เชิญเลยครับ
เราจะทำการจับคู่กันนะคะใครคู่ใครก็ดูเองแต่ว่าดิฉันไม่เล่นด้วยนะคะฉันบอกไว้ก่อน
ครับ ครับ อ้าว
เชิญเลยค่ะ
ดูจากพรหมลิขิตหรือเปล่าว่าเราจะได้คู่ใคร
นะคะโอ้โหสบตากันหวานซึ้ง ซึ้งมากค่ะอีก2ท่านค่ะ นะคะครบแล้วนะคะเดี๋ยวกล่องเลยค่ะกล่องลัคกี้ดอนะคะ
น้องทีมที่4นี่ดูนะ สมรรถนะน่าจะช่วยเราได้เยอะ นะครับ
แต่ขอเลยว่าเกมอย่าวิ่งแล้วกัน ถ้าผมอยู่ทีมน้องเขา
อันนี้คือให้เราจับทีมใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ จับหาคู่ค่ะ
อ๋อ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ใครจับได้เบอร์ไหนก็คู่คนนั้น
ดีเนาะจับหาคู่ได้ด้วย
นั่นแหละ
ต้องจับกี่ฟองครับ
จะจับกี่คนคะ จับปลาสองมือไม่ดีนะคะคุณแม็กซ์น่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
เปิดเลยค่ะ
ครับโอ้ยนายขี้โกงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้เปิด
เปิดไม่ออกเลยค่ะ
ขอบใจนะเราห่างกันมานานใช่ไหมเนี่ย
วันนี้แหละพิธีกรเดี่ยวก็ต้องเล่นเองตบเองอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหลือหนึ่งอันท้วนให้กับชานรงค์หอมชิดนะครับ
เอาขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะเราก็ได้นะคะครบหรือยังเอ่ยยังนะคะครบเรียบร้อยแล้วนะคะครบแล้วนะคะคุณแม็กซ์นะคะจะ
ครบแล้วครับเรียบร้อยครับ
ครับ
ได้คู่กับ ทีมที่4ทีมที่3ทีมที่3 ค่ะโทษทีค่ะเบอร์ 3
โอ้ ทีมที่ 3
สามเลยครับ
เชิญค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไหนครับทีมที่สาม
โอ้โห นี่ค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่
พี่ผู้ชายคนนี้พี่ผู้ชายคนนี้
อุ้ย
โอ้ดูสันทัด
นะครับ
แยกไม่ออกเลยค่ะคนไหนคุณแม็กซ์
ผมไม่อยากจะบอกเลย
แยกไม่ออกเลยค่ะ
เราจะเป็นทีมชายฉกรรจ์ครับพี่
แม็กนายอย่าลืมไปซ้อมคีย์บอร์ดมาด้วยนะ
ชายฉกรรจ์
ชายฉกรรจ์
ของผมหมายเลข1ครับ
หมายเลข1ค่ะโอ้
หมายเลข1ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย แอบส่งซิกทางสายตากันนิดนึงนะคะ
นะครับ
ครับ
คุณทีคะหมายเลข2ค่ะ
อ้าว
อ้าว
ออกผมเอง
เฮ้ย
ไม่เป็นไร เราผมอยู่แบบสังกะจายนะ
เอา
สู้หวยได้นะ
หวยออกที่ออฟเหรอ
อ่ะ สู้ๆนะ
เฮ้ย อย่าดูคนจากภายนอก น้องอาจจะมีวิชาตัวเบา
งอซ่อนรูป
นะถูกต้อง
ก็ได้แล้วนะคะคู่ใครคู่มันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะจะเป็นกติกาของการเล่นเกมนะคะ
ครับ
ของเรานะคะเริ่มจากว่า แต่ละท่านนี่ค่ะ4 ท่าน4คู่นะคะเราจะมีนะคะสินค้า4อย่างไอ้5อย่างนะคะให้ท่านไปช้อปปิ้งมาให้ครบ5อย่าง
ครับ ครับผม
ค่ะก่อนจะช้อปปิ้งเนี่ยท่านจะต้องแต่งตัว
ได้ครับ แต่งตัว
แต่งหน้า
แต่งเราเองเหรอครับ
ให้นะคะศิลปินนะ อย่างคุณแม็กแต่งให้คุณพี่คนนี้
อ้า
ต้องแต่งให้ครบด้วยนะต้องครบทุกอย่าง
ว
พี่อยากคมเข้มแบบไหนครับ
โอ้
อยากหล่ออยากสวยขนาดไหนก็
แนวสมบัติเมธานีไหมครับผมแต่งได้
ครบทุกอย่างนี่คือทุกอย่างบนโต๊ะเราต้องมา
ต้องมาใส่อะไรยังไงค่ะใช่ต้องมาอยู่บนตัวคุณพี่เขานะคะ
ปะติดกับพี่เขาให้หมดเลย เปลี่ยนกับคนอื่นไหมครับทันไหม
เสร็จ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้เดินนะคะบนสกีบก พอแต่งตัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เดินสกีบกนะคะเดินไปค่ะแล้วไปถอดไว้ตรงเส้นสีแดงนะคะด้านหลังนู่นด้านหน้านู่นนะคะถอดปุ๊บ
ครับ ครับ ตรงหน้าประตูทางเข้านั่นเลยครับ
โอ้ไม่ค่ะจะไปไหนคะ
อ๋อไกลไปไกลไป
ทางด้านนี้นะคะจะมีทีมงานคอยบอกทีนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ที่ชูมือนะคะชูรักแร้อยู่ตรงนั้นนะคะนะคะมีกลิ่นด้วยมีกลิ่นด้วยค่ะนะคะถอดปุ๊บก็จะมีรถเข็น
อ๋อรักแร้สวยนะครับ ได้ครับ ครับ
1 คันต่อ1คู่นะคะก็วิ่งไปนะคะตามโจทย์ของเราที่เราให้ไว้ของ5อย่างช็อปนะคะตามร้านค้าที่ร่วมรายการกับเรานะคะให้ครบ5อย่างแล้วก็วิ่งมาที่จุดเดิมที่คุณถอดสกีบกไว้เมื่อกี้
ได้ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วคุณก็ใส่นะคะเดินกลับมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาก็คือหมดเวลาหยุดเวลาแล้ว
ครับ
จะบอกว่าใครที่ได้ครบ5อย่างและ เวลาเร็วที่สุดนะคะก็คือผู้โชคดีไปเลย ได้รับไปเลยนะคะทีวี Samsung LCD 32 นิ้วค่ะ
โอ้โห
แต่ว่า ท่านที่เอาก็ให้เลือกเอาระหว่างผู้ร่วมแข่งขันนะคะศิลปินหรือจะศิลปินหรือจะเอาทีวี
คุณพี่ที่บ้านมีทีวีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เอาศิลปินไปแล้วกันค่ะ
บ้านผมทีวีเสียพอดีเลย
สังกระจายผมไม่มีทีวีเล่นเกมครับ
ไปแข่ง นะคะ
รอบิณฑบาตมาตั้งนานไม่ได้สักที แหมใส่มาแต่พะโล้ นะครับได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไอ้พวกนี้มาโปะหน้าพี่ของเราก่อน
แต่งตัว
มาโปะเลยนะคะมาแต่งให้เขาสวยงามหล่อเหลากันเดี๋ยวก่อนแก้กติกาแป๊บนึงเมื่อกี้เขาบอกยากไปก็คือรถเข็นจอดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
วิ่งไปค่ะวิ่งไปแต่ตัวค่ะไปเอาของมาใส่รถเข็น
ครับ
ค่ะแล้ว
อ๋อไม่ต้องเข็นรถเข็นไปทั่ว
ไม่ต้องค่ะกลัวจะไปชนอย่างอื่นเขาพังนะคะ